Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีเคล็ดลับปั๊มวิวไลฟ์สด IG ให้คนดูพุ่งตลอดทั้งไลฟ์ค่ะ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ทำง่ายแล้วก็ปลอดภัยค่ะ แถมยังถูกต้องตามหลักของ IG 100% ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนหรือว่าโดนกีดกันนะคะ เพราะส่วนตัวเนี่ยเราเองทดลองทำไปแล้วหลายครั้งค่ะ Account ก็คือปลอดภัยดี และที่สำคัญนะคะยังไม่ใช้รหัสผ่านด้วย เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลย
เริ่มจากไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม LINE พิมพ์ @follow and like ค่ะ ก็จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow Emergency ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ เราก็เริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาใช้บริการไลฟ์สด IG ค่ะ และนี่ก็คือราคาโปรไลฟ์สด IG นะคะ ทุกคนเริ่มต้นที่ 50 ดวงตานะคะ ไปจนถึงสูงสุดก็คือ 10,000 ดวงตาค่ะ หากเพื่อนๆต้องการมากกว่า 10,000 ดวงตา ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้นะคะ และในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 50 ดวงตาก่อนค่ะ ซึ่งแอดมินนะคะเขาการันตีเลยว่าทำปุ๊บนะคะ ยอดขึ้นไวไม่ต้องรอคิวทำให้เลยค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ อุ้มก็ถามหาเลขที่บัญชีเนาะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราค่ะ 2 รูป รูปภาพนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการดำเนินการค่ะ ก็ให้เราอ่านคำแนะนำการใช้บริการได้เลยนะคะ จากในรูปภาพนี้ ส่วนภาพนี้นะคะจะเป็น QR code เอาไว้ให้เราสแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ พอโอนเงินแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้นะคะแอดมินเนี่ยเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนขั้นตอนการคัดลอกลิงก์ IG นะคะ มาส่งให้แอดมินค่ะ ไปดูกันเลย เริ่มจากนะคะ เปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะก็กดรูปบวกด้านบนนะคะ แล้วก็กดคำว่า Live ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนกดปุ่มตรงกลางได้เลยค่ะ พอเรากดไลฟ์สดนะคะ มันก็จะมีนับเวลา 3 2 1 แบบนี้นะคะ พอมาถึงหน้านี้นั่นแปลว่าเพื่อนๆกำลังไลฟ์สดแล้วค่ะ จากนั้นนะคะให้กดรูปสามเหลี่ยมด้านล่างค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy link ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้ลิงก์นี้นำลิงก์นี้นะคะ ไปส่งให้แอดมินได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ลิงก์ที่ได้จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนเริ่มทำไลฟ์สด IG นะคะแอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ยอดเรื่องของอุ้มก็คือ0วิวนะคะ หลังจากนี้นะคะให้เราไปเปิดหน้า IG ขึ้นมาเพื่อดูยอดวิวขึ้นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่ามี1คนนะคะ เข้ามาดูเราอยู่นะคะ รูปดวงตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจะเริ่มเห็นมีคนเริ่มเข้ามาดูแล้วนะคะ จาก 1 วิวเป็น 14 วิวแล้วนะคะทุกคน 26 วิวแล้วค่ะ 49 วิวแล้วค่ะ จะบอกว่ายอดเขาเนี่ยขึ้นไวมากๆเลยนะคะทุกคน สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ แถมยอดขึ้นไวแบบที่เขาเคลมเลยค่ะ ซึ่งเราซื้อไว้ที่ 50 ดวงตานะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าตอนนี้ยอดมันขึ้นเกิน 50 นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ พอยอดวิวขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นบริการที่ใส่ใจลูกค้ามากจริงๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเคล็ดลับปั๊มวิวไลฟ์สด IG ให้คนดูพุ่งตลอดทั้งไลฟ์ เป็นยังไงบ้างคะจากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนไลฟ์สดนะคะของเราเนี่ยมีคนเข้ามาดูจริงๆนะคะแล้วก็จำนวนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นตลอดทั้งไลฟ์เลยซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ทำง่ายและก็ปลอดภัยสรุปแล้วนะคะร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอนหากคนไหนนะคะเคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวังเนี่ยต้องมาร้านนี้เลยทุกคนเขามีชื่อว่าร้าน Follow Emergency เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะที่ LINE @follow and like ค่ะรายละเอียดนะคะก็ตามด้านล่างเลยซึ่งเวลาเพื่อนๆนะคะอย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะร้านนี้ก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด 24 ชั่วโมงเลยดังนั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถทักไปหาแอดมินได้ตลอดเวลาเลยค่ะเพราะว่าแอดมินร้านนี้นะคะตอบเร็วและก็ใส่ใจการให้บริการมากค่ะเอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆในวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ